สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวดา แชลแนล นะคะ ตอนนี้นะคะ หลังจากที่เทปูนทับเสาเสร็จ แล้วก็มันเซ็ตตัวแห้งแล้วนะคะ ก็สกัดหัวเสาลงมานิดนึงนะคะ ในระดับเดียวกันเนาะ แล้วเพื่อให้เหล็กมันโผล่ขึ้นมา เอาไว้เชื่อมต่อกันกับเสาที่เป็นเสาเหล็กนะคะ ตอนนี้เขาก็ตัดหัวเสาเนาะ ตัดเอาปูนออกนะคะ เพื่อให้เหล็กโผล่แล้วก็ต้องให้ได้ระดับเดียวกันนะคะ อันนี้เขาไม่ได้ทำเผื่อไว้ เพราะว่ากลัวเขาทำไม่เท่ากันนะคะ ตอนนี้ช่างเขาก็จะมาวัดลงมาแล้วก็สกัดออกนะคะ อันนี้จะเป็นคนแบบปาดรอบๆเนาะ แต่ใช้แรงงานคนสกัดนะคะ อันนี้แค่เอา เอาใบตัดมาตัดรอบๆไว้เนาะนะคะ ก็แต่เวลานี่นะคะ มันจะไม่เท่ากันเห็นไหมคะ พอวางวางวัดจริงๆแล้วเสากลับไม่เท่ากัน <laughs> เราวางข้างล่างเท่ากัน แต่ข้างบนมาเขาหล่อเสามาไม่เท่ากันหรือยังไงไม่รู้นะ บางต้นสูงบางต้นต่ำป้าดาก็ยังงงๆนะคะ ตอนนี้ก็น่าจะสกัดเริ่มจะเสร็จแล้วเนาะนะคะ อันนี้เป็นวิดีโอนะคะลุงเสือถ่าย ก็จะมีรูปตอนที่เขาสกัดเสร็จแล้วที่ว่าเหล็กโผล่มาประมาณไหนนะคะ เพื่อไปออกติดกันกับเสาเหล็กที่จะทำโครงหลังคานะคะ ตอนนี้ก็จะทำโครงหลังคาก่อนนะคะ น่าจะทำโครงหลังคาก่อนแล้วค่อยทำพื้นนะคะ เพราะว่ามันจะได้ไม่ร้อนเนาะนะคะ โครงหลังคาน่าจะอ่าให้เร็วกว่านะ โอ้โหนี่ตัดฝุ่นกระจายเลย น่าจะใส่แมสหน่อยเนาะ อ๋อ แต่เขาไม่ได้ยินตรงที่ฝุ่นหนานะคะ แต่ว่าเสือปิดบ้านเลยนะคะ เพราะว่าที่นอนก็เอามาแล้วนะเมื่อเช้า <laughs> เดี๋ยวฝุ่นเกาะที่นอนนะคะ อ๋อ ข้างล่างก็ยังไม่แห้งดีเนาะ แต่ก็ถือว่ามันก็แน่นหนาแล้วนะคะ เขาก็เอาใบเจียนะคะ ใบตัดปูนเนาะ มาเจียในในเขาจะตีเส้นไว้แล้วก็เจียตามเส้นนะคะ แล้วก็ใช้แรงงานคนตัดออกนะคะ เพื่อให้เหล็ก เหล็ก อ่า ข้างในเป็นเหล็ก อ่า ป้องอ้อยเนาะ สองหุ่นนะคะ ใหญ่เหมือนกันนะคะ ใส่สี่อันเลยนะ อันนี้สั่งหล่อพิเศษนะคะ ไม่ได้ ไม่ได้หล่อแบบว่าสำเร็จของ ของร้านนะคะ อันนี้สั่งเขาหล่อเลยนะ ต้นละหนึ่ง หนึ่งพันปะ ต้นละหกร้อยนะคะ เนี่ย ต้นละหกร้อยนะ สั่งหล่อเองแล้วก็เหล็กป้องอ้อยเต็มนะคะ สิบสองหุ่นจะได้เหล็กเต็ม ช่าง ช่างบอกว่า อ่า เหล็กสิบสองหุ่น เหล็กป้องอ้อยสิบสองหุ่นเนี่ยถ้าเราเอาสิบสองหุ่นจะได้เต็มนะคะถ้าเราเอาต่ำกว่านี้นะเหล็กจะไม่เต็มนะคะ ก็เลยเอาสิบสองหุ่นนะคะเอาให้แข็งแรงนะคะ
อันนี้ก็ต้องตัดออกอีกอะ
ก็
อ๋อ
ตามนั้นนะคะต้นละหกร้อยสิบต้นก็ ประมาณ หกพัน เนาะ สั่ง สั่งหล่อประมาณสี่หรือห้าวันเพื่อให้ปูนมันแข็งขึ้นมาหน่อยแต่ว่าก็ถือว่าตัด นะคะก็ใช้ค้อนทุบๆออกก็ได้แล้วนะคะเพราะว่า เหล็กไอ้เสาต้น เสานี้เพิ่งหล่อเสร็จได้สี่วันนะคะปูนก็ยังไม่แข็งเต็มที่เท่าไหร่นะคะ แต่เราก็เชื่อมต่อกับเหล็กเอานะคะ ก็นานๆไป มันก็คงจะเริ่ม แข็งเซตตัวได้แข็งแรงเนาะนะคะ นี่ก็ กระเทาะทุกต้นเลยนะคะให้เหล็กโผล่ ตอนนี้เขาน่าจะตั้งเสาหลังคาก่อนนะคะตั้งเสาหลังคาก่อน นะคะตอนตอนไอ้นี้เขายังไม่ได้ตัดเนาะ อ๋ออันนี้เขา mark ไว้นะคะ mark ไว้ที่ว่า ระดับ ระดับ พื้นบ้านประมาณไหนนะคะป้าดาพื้นบ้านต่ำลงมาประมาณศอกหนึ่งนะคะจากจากตัวที่ป้าดา นอนเนาะ จากตู้คอนเทนเนอร์นะคะ เนาะ อันนี้ก็ โอ้ตัดทุกต้นนะคะคนเจียก็เจียไปนะคะคนทุบก็ทุบไปเห็นไหมคะประจำคนละเสาละเสานะคะอันนี้ นะผู้หญิง นะบางต้นเนี่ยเห็นไหมคะเจียลงมาเยอะต้องเป็นสองนิ้วเนาะ บางต้นนะแค่นิ้วเดียวป้าดาว่าเขาหล่อมาไม่นี่นะคะผู้หญิงเป็นเมียช่าง แรงมากนะคะดูสิคะนี่ผู้หญิงนะคะ สกัด นะนี่แหละค่ะคนเพชรบูรณ์นะคะไม่ว่าหญิงหรือชายนะคะเท่าเทียมกัน ทำได้หมดทุกอย่างนะนะคะอันนี้ ให้ดูเป็นตัวอย่างนี่คือผู้หญิงนะคะ เป็นเมียช่างอันนี้อันนี้ไม่รู้ว่าช่างหรือเปล่าน่าจะช่างนะคะอันนี้หัวหน้าช่างเป็นคนตัดนะ ภรรยาแล้วก็น่าจะเป็นน้องนะคะอีกคนนึง ช่วยกันทำภรรยานี่ทำเหมือนผู้ชายเลยนะ แข็งแรงมากนะ อันนี้นะคะผู้หญิงเพชรบูรณ์นะ <laughs> ทำได้เหมือนผู้ชายทุกอย่างนะคะ นะอันนี้ให้ดูเป็นตัวอย่างไม่ใช่เฉพาะมาบอกว่าสาวดาคนเดียวนะอันนี้นะคะผมยังมัดยาวๆอยู่เลยนะคะแต่ท่าทางเหมือนผู้เหมือนผู้ชายมากเลยเห็นไหมคะ ใครจองเปลนะคะ <laughs> นอนเปลมองได้เลยแต่ตอนนี้แดดมาร้อนนะคะทำหลังคาก็จะร่มแล้วนะคะ เพราะไอ้ฝั่งนี้เป็นฝั่งทิศตะวันออกเนาะ ถ้าช่วงบ่ายๆหลังคาบ้านก็จะบังให้ร่มนะคะ อันนี้โผล่แล้วนะคะเนี่ยนะคะจะต้องให้โผล่ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เอาเหล็กมา มาวางแล้วก็เชื่อมออกติดนะคะ แล้วก็ ไม่รู้เขาจะทำยังไงต่อ <laughs> ป้าดาก็ไม่รู้ ดูต่อไปนะคะ เราก็รอดูให้เขาถ่ายมาให้ดูเนาะ ดูว่าขั้นตอนต่อไปนะคะ ป้าดาว่าต้องสั่งเหล็กมาอีกสิบต้นแน่ๆนะ ป้าดาไม่รู้ว่าลุงเสือสั่งหรือยังนะคะ เพราะว่าครั้งแรกมันเป็นเสาไม้นะ เป็นเสาไม้สัก ป้าดาก็บอกขอ ถ้าเสาไม้สักต้อง ถ้าจะเอามาติดกันต้องบากนะคะ ใช้เป็นแบบบากครึ่งหนึ่งนะคะ หล่อครึ่งหนึ่ง แล้วก็ไขน็อตติดกับไม้นะคะ แต่ถ้าเราใช้เหล็กต่อก็ต้องเอาออกให้ให้มันทั้งสี่เส้นมันโผล่ขึ้นมาเพื่อเชื่อมต่อกับเสา เสาเหล็กนะคะ ก็มาดูต่อไป โอ้โห นี่ถือว่าเร็วนะคะ เมื่อวานนี้ยังเทพื้นนะคะ เมื่อเช้าเทปูน อันนี้ต่อตั้งหลักเสร็จ เอ้ย ตั้งเสาเสร็จหมดแล้วสิบต้นนะคะ แป๊บเดียวเองนะ อันนี้ผู้หญิงนะคะ <laughs> นะ อ่ะ ต้นนี้ตัดไว้ยังไม่ได้เอาออกนะคะ ต้นนี้ยังไม่ได้เอาออก โอ้ย ต้นนี้เยอะนะนะ นะ เยอะเหมือนกัน ต้องเอาออกประมาณนั้นนะคะ เขาก็เล็งแล้วว่าประมาณไหนนะ ถึงต้นสุดท้ายแล้วเนาะ สุดท้าย ตัด คนตัดนี่ก็ตัดเก่งนะคะ เป็นนายช่างนะคะ เวลาเขาจะชี้แจงให้ป้าดาแบบเข้าใจมากกว่าลุงเสือนะ เวลาป้า ป้าดาสงสัยอะไรป้าดาลุงเสือจะเอาโทรศัพท์ไปให้คุยกับช่างนะ ลุงเสือเขาบอกว่าเขาอธิบายไม่ถูก ให้ไปถามช่างแล้วกันนะ อันนี้ก็เป็นภาพถ่ายนะคะ ลุงเสือถ่ายมาให้ดูป้าดา อ้าว ก็ลงให้ดูนะคะ ถ่ายมาให้ดูเราก็ลงมาให้ดูว่า เออ มันเป็นแบบนี้นะ หัวเสาต้องเหลือ อ่า ไว้ออกติดกับต้นเสาขนาดนี้นะคะ เนาะ นี่ สาวคนนี้เก่งมาก <laughs> เนาะ ลุงเสือก็ถ่ายรูป อันนี้คือ อันนี้เอาออกน้อยนะ เห็นไหม เอาออกนิดเดียวต้นนี้นะ อาจจะ อาจจะวัดแล้ว เอ้า ต้นนี้ต่ำกว่าเพื่อนนะคะ ก็ยังดีว่ายังได้ระดับเดียวกัน ก็คือต้องวัดเอาต้นต่ำที่สุดนะคะ คลิปนี้ก็